สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับ วันนี้เราจะนำสูตรวิ่งนะคะ วิ่งล่างรัฐบาลไทยสูตรที่ 1 มาฝากกับเพื่อนๆที่รักที่ชอบแนวทางในการวิเคราะห์ สูตรคำนวณเป็นเพียงแค่สมการนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สูตรนี้ถือว่าเป็นสูตรระยะกลาง เนื่องจากจะอยู่ประมาณ 7 งวดเนาะก็จะย้อนไปตั้งแต่งวดที่ออก 782 และ 67 782 และ 67 โดยเราจะนำตำแหน่งหลัก 10 บนนะคะ บวกหลักหน่วยบน เราจะนำหลัก 10 บนคูณ 4 ก่อนนะ บวกหลักหน่วยบน บวกหลัก 10 ล่าง บวกกับหลักหน่วยล่างคูณ 3 แล้วก็บวก 8 คงที่จะเท่ากับผลลัพธ์ ซึ่งนะคะ ตรงนี้ก็คือ 4 8 4 7 28 8 3 2ดิฉันจะทดไว้ตรงไหนให้คุณดู32บวกคุณคิดไว้ในใจนะ บวกกับหลักหน่วยบนเลข2เนาะ32บวก2บวกกับหลัก10 ล่างนะคะเลข 6 แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างคูณ 3 3 7 21 ดังนั้นเนี่ย2บวก2ได้ 4 4บวก6ได้ 10 10บวก1เป็น 11 11บวกกับ8คงที่ก็เป็น 19 ดังนั้นตัวนี้ได้เลขวิ่งเลข9นะคะ ออกอะไรงวดต่อมาออก 478 และ 91 เลข 9 มาหลัก 10 ล่างตรงนี้นะคะ มา 10 ล่าง ต่อไปหลัก 10 บนคูณ 4 4 7 28 ดิฉันทดไว้ตรงนี้แล้วกันนะ บวกกับหลักหน่วยบน บวกกับหลัก 10 ล่าง บวกกับหลักหน่วยล่างคูณ 3 1คูณ3ได้ 3 เราจะไม่มองหลัก 10 นะคะ เรามองแต่หลักหน่วย8บวก8เป็น 16 16บวก9ได้ 25 25บวก3นะคะก็ได้ 28 28บวก8ก็ได้ 36 นะ อย่าลืมบวก 8 คงที่ด้วยนะคะ ได้ 36 ก็จะใส่ 6 ตรงนี้นะออกอะไร ออก 8 1 2 และ 4 6 8 1 2 และ 4 6 เลข 6 ตัวนี้มาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง พิจารณากันต่อ ฝากเรียนเพื่อนๆที่มาทุกคนนะคะที่มารับชมนะ <laughs> ให้คำนวณตามด้วยนะ เผื่อดิฉันบวกผิด ถ้าบวกผิดแล้วแบบว่าคุณลงไปตรงนั้นคุณพิมพ์คอมเมนต์ไว้ เผื่อเพื่อนๆเข้ามาจะได้เห็นแล้วก็จะได้ไปดูรีเช็คเอาของตัวเองก็แล้วกันเนาะ หลัก 10 บนคูณ 4 1คูณ4ได้ 4 บวกหลักหน่วยบนเลข 2 บวกหลัก 10 ล่างเลข 4 บวกหลักหน่วยล่างคูณ 3 3 6 18 อย่าลืมบวก 8 คงที่ด้วยนะ ดิฉันไม่ได้เขียนตรงนี้เพราะว่าเขียนตรงนี้แล้ว ดังนั้นเราจะบวก 4 บวก 2 ได้ 6 6 บวก 4 ได้ 10 10 บวก 8 เป็น 18 18 บวก 8 ได้ 36 ก็ได้เลข 6 เช่นกัน อันนี้เข้าใจนะคะ งวดถัดมาออกอะไรออก 202 และ 66 202 และ 66 เลข 6 ตัวนี้นะคะ ก็มาในตำแหน่งหลัก 10 ล่าง และหลักหน่วยล่าง เพราะว่าออกเบิ้ล 66 ความจริงเราจะทำแบบนี้ให้เห็นเต็มก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวคุณจะเห็นตัวเลขน้อย ดิฉันก็เลยจะต้องเลื่อนขึ้นให้คุณรับชมแบบนี้เอานะ ต่อมาค่ะ หลัก 10 บนคูณ 4 0 คูณ 4 ก็ได้ 0 ใส่เป็นที่เข้าใจ บวกหลักหน่วยบนเลข 2 บวกหลัก 10 ล่างเลข 6 บวกหลักหน่วยล่างคูณ 3 3 6 18 อย่าลืมบวกตัว 8 คงที่ข้างล่างนี้ด้วยนะ 2 บวก 6 ได้ 8 8 บวก 8 เป็น 16 16 บวก 8 ก็ได้ 22 นะคะ บวกผิดหรือเปล่า 0 นะคะ บวกกับ 2 บวกกับ 6 บวกกับ 3 6 18 2 บวก 6 ได้ 8 8 บวก 8 เป็น 16 นะคะ 16 บวก 8 ได้ 24 ขออภัยนะคะ ได้ 24 ใส่ 4 ออก 4 4 6 และ 4 4 ดังนั้น 4 ตัวนี้ก็มา 10 ล่างหน่วยล่าง เพราะว่าเขามาเบิ้ลใช่ไหม ต่อมาหลัก 10 บนคูณ 4 เช่นกัน ดิฉันเลื่อนขึ้นนิดหนึ่ง คุณจะได้เห็น หลัก 10 บนคูณ 4 4 4 16 ดิฉันทดไว้ตรงนี้ บวกหลักหน่วยบนเลข 6 บวกหลัก 10 ล่างเลข 4 บวกหลักหน่วยล่างคูณ 3 4 3 12 อย่าลืมบวก 8 คงที่ด้านล่างนะ 6 บวก 6 ได้ 12 12 บวก 4 เป็น 16 16 บวก 2 เป็น 18 18 บวก 8 ก็ได้ 26 ดิฉันก็ใส่ 6 ข้างล่างนี้ ออกอะไร ออก 951 และ 63 951 และ 63 เลข 6 ก็มาในตำแหน่งของอะไรคะ หลัก 10 ล่าง นะ รัฐบาลไทยต่อไป เราก็นำหลัก 10 บนคูณ 4 5 4 20 นะคะ บวกกับหลักหน่วยบนเลข 1 บวกกับหลัก 10 ล่าง บวกหลักหน่วยล่างคูณ 3 3 3 9 หลักหน่วยรวมกันนะคะ อันนี้ไม่มองละ 1 บวก 6 ได้ 7 7 บวก 9 เป็น 16 อย่าลืมบวก 8 16 บวก 8 ได้ 24 ดังนั้นก็จะได้เลข 4 ตรงนี้ งวดที่ผ่านมาออกอะไร 990 และ 14 เลข 4 มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะ ทีนี้เรามาดูของงวดต่อไปเดี๋ยวค่อยจดสูตรตอนท้ายนะคะ หลัก 10 บนคูณ 4 4 9 4 7 28 8 3 2 4 9 36 นะคะ 36 เราก็ทดไว้ก่อน บวกกับหลักหน่วยบน บวกหลัก 10 ล่าง บวกหลักหน่วยล่างคูณ 3 4 32 6 บวก 1 ได้ 7 7 บวก 2 ได้ 9 9 บวก 8 ก็เป็น 17 นะคะ อันนี้ก็จะได้เลข 7 ดังนี้ ไม่ทราบว่าจะเดินหรือไม่นะท่านผู้ชม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็มีวิจารณญาณและสติในการรับชมด้วยนะ ถูกแล้วนะ ทีนี้ดิฉันจะมาเขียนสูตรให้คุณดู ก็คือใช้หลัก10บนนะคะ คูณ4นะ ทำในวงเล็บก่อนนะคะ บวกหลักหน่วยบน บวกหลัก10ล่าง บวกหลักหน่วยล่างคูณ3อย่าลืมบวก8คงที่ด้วย เท่ากับ x นะ x ก็คือตัวผลลัพธ์นะ ดังนั้นก็จะมีดังนี้เนาะ หลัก10บนคูณ4บวกหลักหน่วยบน บวกหลัก10ล่าง บวกหลักหน่วยล่างคูณ3บวก8คงที่เท่ากับ x นะคะ คือสูตรคำนวณวิ่งล่างสูตรที่1 ฝากกดติดตาม Subscribe และกระดิ่ง นำสูตรมาฝากกับเพื่อนๆ ที่รักที่ชอบแนวทางในการวิเคราะห์สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องเท่านั้น ขอบพระคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชม ช่วงเวลานี้ก็ ประมาณวันที่เท่าไหร่อะเนี่ย โอ้วันเวลาไว 23 ละเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดังนั้นก็ อย่างว่าเนาะ เขาออกวันที่1ใช่ไหมคะเหลือเวลาอีกประมาณ7วัน แต่ละหลายท่านก็คงจะซื้อไว้บ้างแล้วล่ะลอตเตอรี่ดิฉันก็ซื้อไว้บ้างแล้วล่ะนะคะก็ซื้อพอสมมาภาควรเราก็เน้น แบบว่า เราไม่ได้เน้นในเรื่องของลอตเตอรี่เนาะซื้อเผื่อจะถูกสักรางวัลหนึ่ง วันนี้เนาะ เดี๋ยวดิฉันจะนำวิ่งล่างอีกสูตรหนึ่งนะมาให้กับทุกคนแล้วก็จะเป็นแบบเซตปักหลัก2ตัว4ชุดตรง6ชุดตรงแล้วแต่กรณีดังนี้ สูตรนี้ capture ไว้ฝากพิจารณาขอบคุณที่ทุกท่านมารับชมนะยังคงฝากความคิดถึงถึงเพื่อนๆทุกคนขอบพระคุณทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามาสวัสดีอะไรก็ตามนะคะก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากบางคนบอกว่า ไม่กล้าคอมเมนต์ละแคทซ่าเนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวจะหายไปจากช่องนะคะ <laughs> ไม่นะดูได้นะคะดูได้ทุกคนนะคะ เพราะว่า เขาก็ให้เขาเรียกว่าอะไร อะไรที่ไม่สุภาพเราก็จะไม่ให้ปรากฏแล้วก็แอปเพียในช่องก็แล้วกันนะดังนั้นก็ต้องเข้าใจนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าคนเราเหมือนที่ดิฉันเคยบอกอะ รักชอบก็จึงมาดูมาชม เรารักสมการเราก็มาดูมาแวะมาดูมาชม แต่ถ้าสมมุติคิดว่าคุณเลิกได้ มันก็สุดแต่ความจำนงของคุณไม่มีใครเขาไปเรียกใครมาดูมาชม ได้หรอกเหมือนดิฉันบอกว่าโอ้มาชมของดิฉันหน่อยอย่างเงี้ย ถ้าคนที่เขาไม่อยากชมเขาก็ไม่ชมอยู่แล้วนะคะนะ สังเกตดูนะ รัฐบาลไทยเนี่ย เขาจะออกเลข เขาเรียกว่าเลขเบิ้ล กับเลขหามเยอะนะความจริงข้างหน้านี่จะมี11ด้วยนะก่อนที่จะออก67เนี่ยนะคะก็จะมีเบิ้ลล่าง นะ สังเกตดูว่าเลขเด่นคงที่รัฐบาลไทยไม่ต้องคิด ก็คือเลข4กับเลข4กับเลข6ในทุกงวดนะจะประมาณเป็น10งวดได้มั้ง นะเกือบ10งวดได้มั้ง เด่นบนคงที่คือ4กับ6สังเกตเลขนี้เลข6ตัวนี้6มา อันนี้เลข4มา อันนี้เลข6มา อันนี้เลข6มา2หลัก อันนี้มาทั้ง4ทั้ง6ทั้ง4อันนี้เลข6มาอันนี้ก็เลข4มา เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากคิดอะไรมากก็ สมการคงที่บนล่างคือ4 6แต่ว่านี่คือสูตรคำนวณวิ่งล่างสูตรที่1นะก็จะได้ดังหน้าจอนี้นะคะสูตรอยู่ตรงสีน้ำเงินด้านล่างขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ